คลิปนี้เป็นแนวทางของ สิงโตทองนักพรตลาวนะครับเนาะเพิ่นเพิ่นกลับมาหนองคายอยู่วังอาทิตย์ที่แล้วครับแล้วก็เพิ่นก็ไปลาวอีกเพิ่นว่าเขาป่าเขาดงรู้สึกว่า มีสมาธิหลายกว่านะครับเนาะยิ่งยิ่งป่าทางลาวเพิ่นก็ยิ่งอุดมสมบูรณ์เพิ่นก็ยิ่งเฮ็ดสมาธิได้ดีนะครับเนาะมื้อนี้คือเก่าครับกับฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาของสิงโตทอง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก เด่นที่ แปด สี่ ห้า นะครับสองตัว แปด สี่ แปด ห้า สี่ ห้า สาม สี่ สาม ห้า และ สาม แปด ครับ แล้วก็สามตัวมี แปด สี่ ห้า และ สี่ สี่ สาม นะครับเนาะแปด สี่ ห้า และ สี่ สี่ สาม มีมีเลขเบิ่นพร้อมมา อาจารย์ปู่ฤาษีผู้ชนนักขรามันก็ให้เป็นเลขเบิ่นตอนเลขสามตัวเนาะ เป็นเลขอ่า เก้าเก้าเออประมาณ เลข ไหนล่ะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนสิงโตทองกับสี่สี่สามนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อขอให้ท่านโชคดีครับ